สวัสดีครับ วันนี้ถือโอกาสมาแนะนำหนังสือหุ้นนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนคอมเมนต์ถามกันมาเยอะมาก ว่าช่วยแนะนำหนังสือหุ้นสำหรับมือใหม่ ในที่นี้ผมก็มีหนังสือสองเล่มนะครับ เป็นเล่มหนึ่งกับเล่มสอง ก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจ ตรงนี้เป็นหนังสือคัมภีร์หุ้น ได้เวลาคว้าโอกาสที่จะรวย ดอกเบี้ยต่ำเศรษฐกิจกำลังฟื้นตลาดหุ้นคือคำตอบ เล่มนี้เป็นเล่มหนึ่งนะครับ เป็นของคุณโสพลด่านสิริกุล ก็ด้านข้าง ข้างหลังก็ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ต้องบอกว่า เล่มปกสีฟ้าขาวเนี่ย เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ที่ขายกันบน ซี เอ็ด หรือว่า บี ทู เอส ก็จะเป็นเล่มปกสีเหลือง ซึ่งก็เป็นเล่มหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าปกที่เปลี่ยนไปนะครับ มาดูข้างใน ผมจะเปิดได้แค่หน้าสารบัญนะครับ เพราะว่า ถ้าเปิดเยอะกว่านี้ มันมีลิขสิทธิ์ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขออนุญาตเขามารีวิวนะครับ เพียงแต่ว่าผมเห็นว่าหนังสือสองเล่มนี้ เป็นหนังสือที่ดีก็เลย ขออนุญาตตรงนี้เลยนะครับ ว่าจะมาแนะนำเพื่อนๆ ตอนที่หนึ่งก็เป็นรู้จักตลาดหุ้นนะครับ ก็คือเล่มนี้เป็นการปูพื้นฐานสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้จักว่า หุ้นคืออะไร เหมาะมากเลยครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นบทนะครับ มีด้วยกันสามบท ตอนที่สองก็คือการเลือกหุ้นดีเข้าพอร์ต ก็เป็นลักษณะของตลาดหุ้น ลักษณะหุ้นแต่ละกลุ่ม ก็จะมีทั้งหุ้นบลูชิพ หุ้นปั่น หุ้นแต่ละประเภทครับ การบริหารพอร์ตการลงทุน การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน รู้จัก บริษัท รู้จักการอ่านงบการเงินนะครับ เล่มนี้ถือว่าครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับ ตอนที่สามเป็นทำกำไรจากจังหวะการลงทุน การวิเคราะห์ทางเทคนิค แนวรับแนวต้าน ประเภทหุ้น หุ้นที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี หุ้นที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ อาร์ หุ้น ไอ พี โอ นะครับ การอ่านข่าววิเคราะห์ข่าว Warrant มีหมดครับ ผมจะขอรีวิวแบบไวๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีสองเล่ม เดี๋ยวผมจะพูดทั้งสองเล่มเลยนะครับ ตอนที่สี่กลยุทธ์การเล่นหุ้นแบบเป็นระบบ การวางแผน การดำเนินกลยุทธ์ การประเมินผลการลงทุน การปรับกลยุทธ์ ตอนที่ห้าก็จะเป็นจิตวิทยาการเล่นหุ้นให้ได้กำไร เล่มนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่ากว่าที่เราจะไปลงคอร์สเรียน แบบนั้นนะครับ ถือว่าดีครับเยี่ยมเลยครับ ต่อไปเล่มสองก็จะเป็นภาคต่อนะครับ ก็เป็นของคุณโสพลด่านศิริกุล ก็เป็นเล่มต่อที่จากต่อจากเล่มหนึ่งนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เหมือนกันนะครับ เล่มสองก็เดี๋ยวผมจะเปิดได้แค่หน้าสารบัญเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ท่านต้องไปหาซื้อเองนะครับบน ซี เอ็ด หรือว่าจะสั่งออนไลน์จากเว็บ ซี เอ็ด ผมก็เห็นมีอยู่นะครับ ก็หน้า ปฐมบท แนวทางการพัฒนาฝีมือนะครับ แนวทางการเล่นหุ้นที่ถูกต้อง พัฒนาไม่หยุดยั้งด้วย พี ดี ซี เอ นะครับ พี ดี ซี เอ คืออะไร ท่านต้องไปหามาอ่านนะครับ ตอนที่หนึ่งปรับความคิดเริ่มต้นต้องเข้าใจความจริงนะครับ ชีวิตจริงนักเล่นหุ้น เล่มนี้มีไฮไลท์ตรงที่มีการพูดถึงการ Day Trade ด้วยนะครับ ใครที่เล่น Day Trade Warrant ไล่ราคาแม่เพื่อขายลูกเนี่ยครับ มีการพูดถึง Warrant นะครับ การวางเงินนะครับ หรือ Money Management การวิเคราะห์นิสัยและวินัยของท่านลักษณะงาน คือการออกแบบพอร์ตของเรานั่นเองนะครับ รูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับเรานะครับ มีการพูดถึง วี ไอ หรือการลงทุนแบบหุ้นเน้นคุณค่านะครับ บทที่หกก็เป็นการ Day Trade นะครับ เห็นไหมครับ บทนี้อาจจะชอบใจสำหรับใครที่ ซื้อขายรายวัน วัฏจักรของหุ้นนะครับ หุ้นทุกตัวมีรอบของมัน เรียนรู้กลยุทธ์ระยะสะสมหุ้น เนี่ยครับ accumulate การสะสมหุ้นวิกฤตและโอกาส วัฏจักรของหุ้นนี่ครับ การ กลยุทธ์การซื้อหุ้นก็คือ จะซื้อกี่ตัว วางเงินยังไงนะครับ การ สร้าง watch list การซื้อแบบหยั่งกำลังหุ้น เล่มนี้ถือว่าเยี่ยมครับ มีการ cut loss ด้วย นะครับ เล่มนี้ถ้าอ่านดีๆจะเจอ การมอง Bid-Offer ด้วยนะครับ เล่มนี้ เล่มนี้มี Bid-Offer ให้ เป็น เป็น Bid-Offer ตัวอย่างให้เราด้วยนะครับ แบบว่า bid แบบไหนหุ้นจะขึ้น bid แบบไหนหุ้นจะลงนะครับ เดี๋ยวย้อนมาเล่มหนึ่งอีกนิดนึงเมื่อกี้ไม่ได้พูด เล่มหนึ่งเนี่ยมีการพูดถึงวิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตของตลาดหุ้นด้วยนะครับ มีการพูด กล่าวย้อนไปถึงตั้งแต่ตลาดหุ้นที่ได้เปิดทำการซื้อขายมาเลยนะครับ Set Index Thailand ก็เป็นสองเล่มที่ผมมองว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาที่จะเสียเงินซื้อดีกว่าไป ไปยอมจ่ายค่าสัมมนาค่าคอร์สเรียนแพงๆหลักหมื่นหลักแสนนะครับ อันนี้แค่เล่มละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สองเล่ม ก็สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ คุ้มค่ามากครับ ครับ ถ้าใครสนใจที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ search ที่ Google ก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่าคัมภีร์หุ้น ก็จะเจอ เนี่ยครับ เว็บของ ซี เอ็ด ดอท คอม ก็มีทั้งเล่มหนึ่งแล้วก็เล่มสองนะครับ ให้เราเข้าไปดูได้ อันนี้เป็นเล่มหนึ่งนะครับ ก็ มีสารบัญ ที่เขาให้เราดูได้นะครับ เล่มสองก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ก็มีสารบัญเหมือนกัน ถ้าใครจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ทำได้นะครับ หรือว่าใครจะไปสั่งที่ ซี เอ็ด Book โดยตรงก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งสองเล่มไว้ให้เพื่อนๆนะครับ จะได้ไม่ต้องไปยุ่งยากในการค้นหา หรือเพื่อนๆสามารถติดต่อไปที่สำนักพิมพ์โดยตรงก็ได้นะครับ บริษัทสอเอเชียเพรส หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ยครับ ก็มีเว็บให้เราเข้าไปดูได้นะครับ สามารถติดต่อไปได้นะครับ ถ้าใครสนใจ ถ้าเพื่อนๆมีหนังสือที่อยากให้รีวิว หรือว่าเพื่อนๆมีหนังสือที่ ชื่นชอบเป็นพิเศษ ก็แนะนำคอมเมนต์กันมาได้นะครับ